สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามาเปิดกรุพระปิดตาวัดปากทะเล หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันสร้างไว้ก่อนที่จะย้ายไปอยู่วัดเครือวันนะครับ วัดปากทะเลอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ หลายคนนะครับเล่นพระปิดตากรุนี้แท้วัดนี้แทนนะครับเพราะว่าวัดเครือวัน มีราคาแพงกว่าไกลนะครับแต่วัดนี้สร้างก่อนนะครับ แต่กลับราคาต่างกัน เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลนะครับว่า ทำไมมีพระปิดตาวัดปากทะเล มากมายขนาดนี้นะครับ แล้วก็จะมีโครงการแบ่งปันหรือแจก FC ในงานประกวดพระอย่างไรนะครับก็ต้องติดตามไปทุกๆคลิปนะครับ คลิปของผมกับอาจารย์สุรพลนะครับ เป็นคลิปสไตล์บ้านๆนะครับ ไม่ได้มีการเตรียมอะไรไม่มีการทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ที่สำคัญก็คือ ไม่ได้โชว์พระนะครับไม่ได้โชว์เงินนะครับ โชว์พระ ล้วนๆแล้วพระของอาจารย์สุรพลนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีมาก่อนที่เซียนหลายคนจะมีชื่อนามสกุลในบนโลกนี้เลย ก็ คุยกันง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับท่าน
อาจารย์ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
80 กว่าแล้ว
80 กว่าแล้วเหรอเตะปี๊บยังดังไหม
ยังพอดังอยู่
ยังพอดังอยู่ <laughs> ก็ต้องทักทายนะครับอาจารย์รักษาสุขภาพยังไงทุกวันนี้
ก็ กินข้าวกินยา
ไม่กินข้าวนี่ห้ามกินอะไร พวกของมันห้ามกิน
ของมันก็พอกินได้แต่อย่าเยอะ
ครับ
หวานก็พอกินได้แต่อย่าเยอะ
ครับ
คือถ้าไม่ใช่อยากจะกินก็กินทั้งก้อนหมดเลยใหญ่ๆเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้เอาแค่พอหายอยาก
ครับ ครับ
นะไม่ว่าที่อะไรที่มันเป็นอันตรายแก่เรา เราก็กินแต่น้อย
ครับ
ใช่ไหมเราพยายามกินผักเยอะ กินสมุนไพรเยอะสมุนไพรก็คือ ผักเพื่อนบ้านเรานี่แหละไม่ว่าจะเป็น ใบบัวบกใบสะระแหน่ใบกะเพรา ใบ ยี่หร่า แล้วก็ใบโหระพาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะครับ แล้วก็ขิงข่าตะไคร้ พวกเนี้ย
มะกรูด
มะกรูดมะนาว
พวกต้มยำพวกอะไรนี้
ใช่ พวกนี้ ท่านทานแล้วนะ จะดีแก่สุขภาพครับ เพราะว่า ยาพื้นบ้านเราเนี่ยนะ มันเป็นตัวยาทุกตัวเลยครับ ไม่ใช่ว่าตัวหนึ่งตัวใดนั้นแทบจะทุกตัวเลย ที่เกี่ยวกับการต้มยำเนี่ยขิงข่าตะไคร้ หอมเหิมเนี่ย หอมใหญ่หอมเล็ก กระเทียมใช่หมดนะครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
เพื่อนที่ไปสร้างสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยยังอยู่หรือติดต่อกันบ้างไหมครับ
ไม่ได้ไปเลยเพราะว่า
ออกมาจากที่นั่น50 ปี
50 ปีแล้ว
ครับ
50 ปีแล้ว
ครับ
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ช่างจำไม่ได้แล้ว
ครับ
มันดี เราก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วอ่ะ
ครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้ว
เพราะว่า ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วพอหมดภาระหน้าที่ก็
ถ้าเอาที่ตอนที่เขาแบ่งให้ตอนนั้นนะครับต้องไปประจำแล้วไม่เอาเอง
โอ้ไม่เอา ก็ เราคนกรุงเทพไปเอาที่ตรงนั้นเราต้องไปย้ายที่นั้นเอาไปทำไมอ่ะ
ย้ายไปอยู่เส้นนั้นก็ไกลใช่ไหมครับ
ไกลแล้วก็โอ้โหแล้วตอนนั้นนะถ้าเอาไว้นะ เหมือนกินข้าวลิงอยู่ในป่าโอ้โหก็มัน
อ่า
มีแต่ป่าไม่มีคนเลยบ้านคน
ครับ
ก็มันเพิ่งตัดถนนน่ะ ใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่เอาก็ที่เขาชะเมาเพราะขายสวนทุเรียนให้ ไร่ละหมื่นยังไม่เอาเลยมีทุเรียนแล้วนะ
ที่เขาชะเมา
ให้เขาจะมา
ไร่ละ10,000 บาท
เงินบาทสมัยก่อน
ครับ ครับ
ผมไม่เอาเลย เพราะว่า เราอยู่กรุงเทพ บ้านเราอยู่ที่นี่
ไปแต่ก่อนนู้นไปจันทร์ไประยองไปอู่ตะเภานี้ต้องเดินทางเป็นวัน
ก็ แต่เช้านะ ไปถึงก็ตกเย็น ก็ไปพักอยู่สัตหีบก่อน
อ่ายังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่ถึงไปพักก่อน
ครับ
แล้วก็ ถึงจะ รู้ว่าเวรเราจะเข้าตอนไหน
ครับ
จะไปเข้าไปลูกของอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมัน พูดยากอ่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอาจารย์สุรพลนะครับก็จะมาเป็นเกร็ดชีวิตผสมกับเรื่องดูพระไป
ครับผม
อาจารย์สุรพล <coughs> ไปรู้จักปากวัดปากทะเลตอนไหน
โอ้ยตั้งหนุ่มๆแล้ว
ครับ
สมัยก่อนผมไปเพชรบุรีบ่อยมาก
ครับ
ที่ หลวงพ่อวัดเขาตะเขาอ่ะ
ครับหลวงพ่อแดง
หลวงพ่อสุข
หลวงพ่อสุข
วัดเขาตะเขา
ยังอยู่อ่ะ
เอาตายแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยตายแล้ว
เพิ่งตายเมื่อกี่ปีเนี่ย
ครับ
ผมก็ไปวัดนี้บ่อย
วัดเขาตะเขาบ่อย
เขาตะเขาบ่อยเพราะฉะนั้น พระที่เกี่ยวกับที่อยู่กับเพชรบุรีไม่ว่าจะเป็น พระหลวงพ่อสำริดวัดต้นสน หลวงพ่อแดงวัดเขาประเดอีกหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ของผมจะมีหมดครับ หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกง แล้วก็
ผมทันหลวงพ่ออุ่นวัดตันกง
หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกง หลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลือง
ครับ
สมเด็จมฤคทายวัน
อ่า
หลวงพ่ออโศกวัดปากคลอง
ครับ
หลวงพ่อทองสุขวัดตลาดหลวงผมได้มาหมดอ่ะ
ได้มาหมดเลย
ครับ ทุกอาจารย์
ครับ
เพราะว่าผมไปอยู่นั่นกี่ปีอ่ะเป็นสิบสิบปีอ่ะ
ไปทำมาหากินอะไรอาจารย์
ไม่ใช่ ไปช่วยวัด
วัดอะไรแต่ตอนนั้นอาจารย์ไป
วัดเขาตะเขา
ตอนนั้นอาจารย์ไปอยู่วัดเขาตะเกา
ครับไปช่วยแบบว่า
ไปช่วย
บูรณะไง
ครับ
เมื่อก่อนมันจะเป็นกุฏิไม้อยู่
ครับ
ก็เป็นเอาออก
ครับ
สร้างเป็น ปูนหมด
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
สร้างศาลาสร้างอะไรต่ออะไร เราไปช่วย เวลาเขา ที่ว่าเขาจะเขามีพิธีปลูกเสกพระ ผมก็ต้องอยู่
ครับ
ใช่ไหม แล้วปกติผมจะนอนในโบสถ์
ครับ
นอนกับหลวงพ่อทองนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหม รุ่นฟ้าชาย ต้องเรียกว่ารุ่นฟ้าชายนี่เมื่อปี16
รุ่นฟ้าวัดเขาตาเกาออกวัตถุมงคลรุ่นฟ้าชายเลย
ใช่ ระบุข้างหลังเลยว่ารุ่นฟ้าชายปี 16
ฟ้าชายในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยนะ
ใช่
ครับผม
ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นหลวงนะ
ครับผม
ครับผม นั่นแหละ ไม่ว่า จะเป็นพระกิ่งหรือว่าจะเป็น พระทุกชนิดอะที่ออกที่วัดเนี่ยผมก็มีหมดอะ แล้วไม่ใช่ว่า มีเฉพาะวัดนี้วัดเดียวนะ หลวงพ่อมันแหลมผมก็มีเยอะแยะ หลวงคงมากระพร้อมก็มี
ตอนนั้นไม่แพง
ก็ยังพอจับต้องได้แล้วยังพอเอาได้
ครับ แล้วอ่ะวัดนี้อยู่ไกลจากวัด
ก็อยู่ปากทะเลอ่ะ
อยู่ปากทะเล
ปากทะเล
วัดปากทะเล
วัดปากทะเลครับผม
เกียรติศัพท์ตอนนั้นเป็นยังไงครับหลวงปู่แก้ว
ก็ ถือว่าใช้ได้นะแรง
ครับ
พลังแรงมากนะ
ครับ
แต่ว่าคนไม่รู้จัก
ครับ
เอาตอนที่ไปอยู่วัดเครือวัน ใช่ไหม
ตอนที่หลวงปู่แก้วออกวัดปากทะเลเนี่ยคนไม่เก็บกันเลย
ไม่รู้จัก
ไม่เก็บเลย
ไม่เก็บเพราะว่า ออกแต่ละองค์ใหญ่ๆบ้าง
ใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับใหญ่ๆใหญ่ไหมล่ะ
ครับผม ครับ
ใหญ่ๆใหญ่ๆเขาก็
ครับ
มันเลี่ยมที่โอ้โหองค์ขนาดเนี้ยมันก็เลย ไม่เป็นที่นิยม
ครับ
แล้วท่านไปออก ที่วัดเครือวัน กลายเป็นหลังบงหลังแบบเล็ก
ครับ
ๆทำกระทั่ง องค์ขนาดนี้ก็ทำจิ๋วก็มี
พิมพ์จิ๋ว
เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะเอามา เปิดเผยให้ท่าน ทุกท่านรู้ว่าหลวงพ่อแก้วจริงๆมันเป็นยังไง หลวงพ่อปานมันเป็นยังไงหลวงพ่อถันมันเป็นยังไง
ครับ
ของ
ตระกูลพระปิตา
ตระกูลพระปิตา
อย่างกับวัดปากทะเลนี่มีกี่พิมพ์ครับอาจารย์
โอ้เยอะมาก
ครับ
ก็ไม่ใช่แค่นี้นะ
ครับ
มันยังมีเยอะกันนี้เยอะ
ครับ
แต่ว่าเอามันเยอะแล้วเดี๋ยว แม่ผมด่า
เท่านี้ก็นั่นอยู่แล้ว
ก็โอ้ออกกันได้นี่อย่า
ครับผม
โธ
อาจารย์ทั้งหมดนี้หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนี่ ตอนที่อาจารย์เก็บนั้นมีชื่อเสียงยัง
มีแล้ว ก็มีชื่อเสียง
ที่วัดเครือวัน
ทุกวัน
คนตามไปเอาที่วัดปากทะเลไหม
ไม่ค่อยมีเพราะว่า
ครับ
ส่วนใหญ่จะไปที่
วัดเครือวัน
วัดเครือวันแล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะ วัดเครือวันเนี่ย ทำไมหลวงพ่อแก้วถึงจะดัง เพราะคนน่ะจะไปขอ ของเมตตาจากสมเด็จโต สมเด็จโตบอกแปลหลวงพ่อแก้วเดี๋ยวที่วัดเครือวัน
ครับ
แล้วสมัยก่อนมันไปลำบาก
ครับ
ใช่ไหมล่ะมันจะไม่ตัดถนนยังไม่ ก็เลย สมเด็จโตเนี่ย ก็เลยช่วยทำ อยู่พิมพ์หนึ่ง เป็นหลังแบบนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าฝังตะกรุดทองคำนะ ฝังตะกรุด เยอะไปหมด อันนี้เป็นสมเด็จโตทำให้
พระหลวงปู่แก้วเนื้อสมเด็จด้วย
แล้วสมเด็จ
แล้วก็ฝังตะกรุดด้วย
ฝังตะกรุดแล้วก็ นิมนต์หลวงพ่อแก้วมาปลุกเสก
พระที่วัดด้วยพระ
ใช่ เพราะฉะนั้น ก็เลยดังไง
ครับ
คนก็เลย มุ่งหน้าไปที่ วัดเชวันอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ ชลบุรีไม่ใช่ว่ามีเฉพาะหลวงพ่อแก้วดังนะ
มีหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อคีบ
หลวงพ่อคีบ
หลวงพ่อคีบพระสมถะ
ครับ
หลวงพ่ออะไรวะ หลวงพ่อคีบหลวงพ่อ เฮียงวัดป่า
ครับ
หลวงพ่อทรัพย์ วัดอ่างศิลา
ครับ
หลวงพ่อเหมือน
ครับ
แล้วก็หลวงพ่ออะไรวะ เยอะครับเยอะหลายๆหลวงพ่อ
ครับ
ที่ชลบุรีนะ
ในยุคนั้นน่ะที่เพชรบุรีเนี่ย มีหลวงพ่อทอง
หลวงพ่อสำริดดังมากที่สุดก่อน
หลวงพ่อสมฤทธิ์
เป็นพระพุทธรูปนะ
ครับวัดไหน
วัดต้นสน
วัดต้นสน
หลวงพ่อสำริดวัดต้นสน
ครับ
ที่เป็น องค์พระ ก็คือ สำริดวัดต้นสน หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา หลวงพ่อบ้านแหลม
ครับ
ที่เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วมัน ถ้าเป็นคน เป็นพระ
เป็นพระสงฆ์
สงฆ์ <laughs> ก็หลวงพ่อฉุยหลวงพ่อแดงอะไรพวกนี้นะ
ครับ
หลวงพ่อโศก
ครับ
แล้วหลวงพ่อทองสุขพวกนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็หลวงพ่อเพลิน
ครับ
หลวงพ่ออุ่น แล้วก็หลวงพ่อใจ
ครับ
นะแล้วก็หลวงพ่อ อีกหลายองค์อ่ะ
ครับ
วัดก็ไทยวัน หลวงปู่นาคไปสร้างไว้ ผมก็ได้มา
พระสมเด็จ
ผมเด็ดมฤคทายวัน
วัดมฤคทายวัน
ใช่ครับ
หลวงปู่นาคไปสร้างไว้
หลวงปู่นาคสร้างไว้
อาจารย์ก็ได้มาพอสมควร
ผมได้มาเยอะเหมือนกัน
ครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูนะครับว่าแต่ละเนื้อแต่ละเนื้ออะไรเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอาจารย์สุรพลบรรยายพระตามภาษาคนอายุ80นะครับจะให้ฉะฉานเหมือนคนอายุ 40-50 เป็นไปไม่ได้นะครับ
ขอโทษด้วยนะครับบางทีเนี่ยจำได้มั่งจำไม่ได้มั่งเพราะมัน
ครับ
นานมากแล้วก็ เยอะมาก
ครับ
ไม่สามารถจะจำได้หมดทุกองค์
ครับ
ถึงได้มาเผยแพร่คุณดูเอาแล้วกัน ถ้ามันเหมือนของผม ท่านก็ เอาไว้เถอะ
ถ้าใครมีเหมือนอาจารย์สุรพล ก็เก็บไว้บ้าง
ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะส่องให้เห็นเนื้อกันนะครับอาจารย์
ครับผม
เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพิมพ์หูกระต่ายใหญ่เนี่ยเนื้อหามวลสารดูเด็
อันนี้พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่
หูกระต่ายใหญ่
หูกระต่ายใหญ่
เขาจะหูกระต่าย
ครับ
เพราะว่ามันจะมีหูอยู่สองข้างเห็นไหม
ครับ
เนี่ยมันจะมีหูอยู่สองข้างแต่มันใหญ่
ครับ ครับ
เขาจะหูกระต่ายใหญ่
หูกระต่ายใหญ่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์ส่องให้เห็นเนื้อก่อน อาจารย์จะรีบไปไหนครับ
ไม่ได้ที่พักมันเยอะ
มันเยอะนะครับ วันนี้ก็จะทำสัก 4-5 คลิปนะครับ เพื่อไปฝาก FC นะครับ นี่เป็นเนื้อหามวลสารนะครับ อาจารย์เลื่อนให้ดู อันนี้ลงรักใช่ไหมครับ
รู้สึกว่าจะไม่ใช่ลงรักนะ
ครับ
มันเป็นเนื้อ กะลาล้วนๆหรือไงเนี่ยมันเหี่ยวนะ
ครับ
มัน100 กว่าปีก็เหี่ยวแล้ว
ครับ
เนื้อพวกนี้เหี่ยวหมดแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ ยังสดใสแต่งเติมอยู่นะไม่ใช่
ครับ
พวกนี้เหี่ยวหมดแล้ว ก็แล้วแต่ เซียนบางคนก็อาจจะไม่เคยเห็น
ครับ
เพราะเกิดไม่ทันแล้วก็ไม่ได้สนใจว่า มันเป็นของปากทะเล
ครับ
มัวแต่ไปสนใจของ วัดเกอวันว่าองค์เราเป็น100 ล้าน200 ล้าน300 ล้านเนี่ย
อาจารย์เชื่อไหมพระองค์เป็นล้าน
ไม่เชื่อหรอกครับพวกพระอุปโลก
ครับ
ใครจะเชื่อพระองค์เราเป็น100 ล้านยกเว้นแต่พวกที่ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เป็นเศษสตังค์ของเขาแล้วก็โอเค
ครับ
มีไม่กี่คนหรอกครับในโลกเนี้ย
ครับ
ประเทศไทยก็เหมือนกัน
ครับ
จะมีก็คงจะ อย่าพูดถึงเขาเลยนะ
ครับ
เพราะเขาเชื่อ ซื้อพระ องค์ละ20-30 ล้าน ถึงจะแท้ เพราะว่า เซียนเขาบอกว่า พระแท้ต้องอยู่กับเซียน
ครับ
แล้วก็ต้องแพงถึงจะแท้
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณจะ ขายถูกได้ไงมันต้องขายแพงๆ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ไอ้ที่ผมเคยเอาคลิปไปว่า
ครับผม
คนกินหัวเสือหม้อแล้วเป็นหมื่นคนก็กินหญ้าด้วยนะ
ครับ
มันก็ถูกโถวัดจูไว้ได้
ครับ
ถูกไหม มันเป็นเสื้อพระองค์ละ30 ล้านแล้วเดี๋ยวนี้แต่ละคนจะขายพระองค์ละ100
ครับ
ล้านอย่างเงี้ย โอ้ประกาศขาย100 ล้าน200 ล้าน มัน ไม่น่าจะใช่อ่ะ
เขาบอกว่ายิ่งแพงยิ่งแท้จริงไหมอาจารย์
ใช่ก็บอก
อ่า
แต่ว่า ไอ้ตำราเนี่ยนะ คนฟังให้ดีๆนะ มันไม่ต้องขายพระแท้หรอกครับขายพระแก้อย่างเดียวก็รวย
ทำไมอาจารย์พูดอย่างนั้นครับ
อ้าว ก็เขาขายพระแก้ให้คุณ30 ล้านใช่ไหม
ครับ
พระแก้มาคืนเลยหัก 30อ้าวคุณโดนไปแล้ว9
ครับ ครับ
ล้าน
ครับ
แล้วก็พระแก้นี่มาขายอีกเจ้าหนึ่ง เอามาคืนก็หักอีก 30มันก็ได้อีก9
ครับ
ล้านแล้ว
ครับ
มันขาย19ก็ได้90 ล้านแล้ว
ครับ
ไอ้ที่มันรวยรวยรวยกันเนี่ย เพราะอะไร เพราะต้มหมูคนทั้งนั้นแหละ
ครับ
ถ้าขายของจริงไม่เป็นไร
ครับ
มันแพงไม่มีใครว่าหรอก
ครับ
แต่ว่านี่ ขายของเก๊แล้วก็อุปโลก คือ ผมสงสาร ก็มีตังค์อ่ะแต่ว่ามันพูดยากนะตังค์ของเขา เรา
ครับ
ก็ไม่อยากจะยุ่งกับเขา
อาจารย์ครับ เนื้อพระปิดตาหลวงปู่แก้วออกวัดปากทะเลกับออกวัดเครือวันต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันเยอะ มันก็มีเนื้อกะลาแบบนี้กันแต่อันนี้มันต่างเยอะเพราะนี่ มันเหี่ยวเองได้เพราะว่า เมื่อก่อนที่ท่านทำเนี่ย ท่านทำด้วยว่านเนี่ยพวกเขาเรียกว่านอะไรวะ อันนี้ว่านล้วนๆรุ่นที่
ครับ
วัดเจวันเนี่ยผสมผงผสม มันแข็ง
ครับ
แต่นี้มันไม่แข็งแล้วครับมันจะ เหี่ยวไอ้นั่นชุบรัก
ครับ
กันไว้
ครับ
คนรักบางองค์ก็รัก ทั้งหลุดทั้งร่อนละผมก็มี
ครับ
เก่าๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าก่อน เอาไปทีละอย่าง
ครับ ครับ อาจารย์เขาบอกว่าไม้ไก่กุกเป็นไม้ที่ทำ ที่มาผสมพระปิดตาไม้ไก่กุกคือไม้อะไรครับอาจารย์
ไม้ไก่กุกคือไม้ไอ้ไม้ที่ไก่มันจิก
ไม้อะไรก็ได้
ไม้อะไรก็ได้ที่ไก่มันจิก
ครับ
เพื่อจะให้ตัวเมีย มาสนใจ
ครับ
เขาเรียกเขาถึงเรียกไม้ไก่กุกแต่
ครับ
ความจริง ไม้อ่ะ มันไม่ได้มีเสน่ห์อะไรหรอก เพราะว่ามันเป็นแค่ไก่จิก
ครับ
เพราะง่ายๆว่าไก่มันจิกแค่นั้นเอง
ครับ
อาที่ไม้มีเสน่ห์จริงๆก็ว่านเสน่ห์จันทร์
ครับ
มีพวกว่านเครือเขาเครือเถาหลง
ครับ
เครือสาวหยุดอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ไอ้พวกนี้จริง ว่านอะไรวะ ว่าน อะไรนะ ว่านสบู่เลือดเงี้ย
ครับ
ไอ้พวกนี้มันจริง
ครับ
ว่านม้าห่อว่าน นางคำ พวกเนี้ย มันว่านจริงว่าน108จริงๆนะนั่นคือว่าน
ครับ
แต่ถ้าไม้ไก่กุกมันไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ว่าน
ครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
ขอดูเนื้ออื่นๆด้วยครับเนื้อที่เราไม่เคยคุ้นหน้าคุ้นตา เดี๋ยวจะดูกันนะครับ
ผมว่าทุกท่านไม่ค่อยจะเห็นหรอกครับ
ครับ
คือ ไม่มีจะให้เห็น
ครับ
เพราะว่าคนที่มีเขาก็ไม่เปิดเผย
ครับ
ใช่ไหมเขาก็ไม่บอกว่าเขามี
ครับ
ไอ้ผมยินดีที่จะโชว์ที่จะเปิดเผย
ครับ
ให้รู้ว่า เป็นการที่
นี่นะครับลักษณะของเนื้อ อาจารย์อย่างนี้เขาเรียกเนื้ออะไรครับ
เนื้อว่าน
เนื้อว่าน
น่าจะเป็นว่านเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ น่าจะเป็นว่านจำปาสักหรืออะไรสักอย่าง
ครับ
ใช้เปล่าหวัง ไม่แน่ใจนะ
ครับ
แต่จำปาสักมันก็จะเหี่ยวแบบนี้
ครับ
เนี่ยถ้าท่านไปเจออย่างนี้ถ้าตัด ถ้าไว้เลยครับ
ครับ
นี่หลวงพ่อแก้วปากเสแน่นอน
ครับ อาจารย์ดูเนื้อที่มันออกสีแตกต่างจากคนอื่นนิดหนึ่งครับพิมพ์ด้วยครับ นี่นะครับ ก็จะพยายามส่องให้ดูนะครับ เนื้อดูเนื้อให้เก่าไว้ก่อนนะครับ อาจารย์ในงานประกวดพระที่จะถึงเนี่ย มีอะไรเป็นพิเศษสำหรับหลวงพ่อพระชุดนี้ไหม
มีก็ ท่านจะไปชมดูในงานน่ะ
ครับ
จะไปโชว์ เพื่อให้ท่านเห็นว่าพระหลวงพ่อแก้วปากทะเล มันมีนะมีแบบนี้แบบนี้แบบเนี้ย
ครับ
ถ้าคนจะไปเจอที่ไหนก็ไปเอา
ครับ
แล้วก็จะบอกข่าวดี
เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นกล้องให้หน่อย
แล้วก็จะบอกข่าวดีให้
ครับ
วันนั้นน่ะจะมี รายการกุศล
ครับ
ที่
อาจารย์เหลือบมองนี่หน่อย
รายการกุศล
นี่นะครับ อาจารย์ก็จะส่องให้ดูเนื้อ
เนี่ย
คือจะไม่อธิบายเยอะนะครับ เพราะอาจารย์ก็ คือถนัดเอาให้ดูมากกว่า
ครับ
อาจารย์เวลาอาจารย์ส่องพลังนี่ใช้คุยกับพระเหรอ คุยกับพระหรือคุยกับเทวดา
พระเทวดา
ฮะ
เทวดาจะรู้ได้ไง
คุยกับพระ ครับ นี่นะครับ ลักษณะของพื้นผิวของพระหลวงปู่แก้ววัดออกวัดปากทะเลนะครับ อาจารย์มีเป็นมากมีพิมพ์มากกว่าวัดเครือวัน
น่าจะมากกว่าเพราะเมื่อก่อนนี้ มัน ไม่มีคนเราผมก็เอาหมดอ่ะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกไง ถ้าอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ถ้า ไม่มีคนสนใจ
ครับ
ผมจับแล้วมีพลังผมก็เอาหมดอ่ะ ไม่สนใจว่าเอามาแล้วเอามาทำอะไรเอามาเก็บมาดู
ครับผม
เพื่อความปลื้มใจปิติใจ
ครับ
ว่าเรามี ของที่คนอื่นไม่มี
ครับ อาจารย์เฉพาะวัดปากทะเลมีเป็นพันองค์หรือเป็นหมื่น
เอาเป็นพันก็พอแล้ว
หลักพันองค์
นี่ก็กว่าพันแล้ว
อันนี้วันงานจะเปิดให้ FC หรือยังไงครับอาจารย์
ก็อาที่จะเปิดให้ทำบุญ ไปช่วยกันก็คงจะมีบางขุนพรหม
ครับผม
ซุ้มกอ
บางขุนพรหมมีซุ้มกอ
มีซุ้มกอมีบางขุนพรหมแล้วก็มีหลวงพ่อแก้วที่ บูโตสร้าง
ครับ
สามอย่างจับหางบัตร
ครับ
แล้วก็มีให้ เปิด ช่วยกันทำบุญสร้าง
ครับ
วัดป่านานวลที่พนมไพร
วัดป่านานวลอำเภอพนมไพร
จังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ครับ
แล้วก็วัดพระเจดีย์ทอง
ครับ
ที่ กำแพงเพชร
ครับ
แล้วก็
สิ้นปี
FC
สิ้นปีช่วงสิ้นปี ครับ นี่นะครับ
แล้วก็ วัดเกรียงไกรเหนือที่ สร้างองค์หลวงปู่กิ้งองค์ใหญ่
ครับ
แล้วก็วัด วิเศษใต้
ครับผม
เอ้ยอะไรวะ วัด วิเศษใช่ไหม
วัดเกียงกะ วัดวิเศษที่ไหน
ที่วังตะโก ที่วังตะโกที่เลยหลวงพ่อกิ้งเข้าไปข้างในมันแหละ
ครับ
วัดที่
วัดพนมเศษ
เอา
วัดพนมเศษ
พนมเศษพนมเศษ
ครับผม
ตายหาโรเด็ดพนมเศษ
คือใครมาร่วมมาประกวดงานครั้งนี้ก็จะเก็บตังค์ไว้ไปงานทั้งหมดหลายงาน
ใช่ใช่ หลายวัด
หลายวัดนะครับ
ก็คือ แบ่งส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ครับ
ก็มาที่ส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่จะไปทำ เหลือเยอะ ก็แบ่งเยอะ
มีหลายวัดนะครับที่จะต้องไปทำอาจารย์เดี๋ยวเราจะส่องเนื้อแดงๆอันนี้นะครับ นี่นะครับออกแดงหน่อยนะครับ นี่นะครับ ออกสีแดงหน่อยนะครับ ให้อาจารย์ดูว่าทำไม
ท่านส่องสีแดงก็ท่านส่องทุกสีเลยส่องทุกองค์เลย
เนื้อสีแดงนี่ออกแดงหน่อย
อันนี้มัน ก็คงจะเนื้อสบู่เลือดอ่ะ
อาจารย์ส่องให้ดูหน่อย มีที่หลากหลายมากนะครับ
เยอะครับเยอะ
อาจารย์ที่ฝังตะกรุดนี่เป็นไง ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ฝังตะกรุด
อันนี้ ก็ สมเด็จโตทำให้เหมือนกัน
สีอันนั้นปรับอันแดงก่อน
เนี่ย
ครับ
เหมือน น่าจะเป็นสบู่เลือด
ครับ น่าจะเป็นสบู่เลือดนะครับ
ครับผม
อันนี้ฝังตะกรุด
อันนี้ฝังตะกรุด
นี่นะครับ ลักษณะของตะกรุด ที่ฝังอยู่บนองค์พระปิดตานะครับ อาจารย์นี่เป็นทองคำไหม
ไม่แน่ใจยังไม่ได้ ไปยิงดูเลย
ครับ ในวันประกวดวันงานนะครับมีพระที่หลากหลายสามารถส่งประกวดได้นะครับ นี่นะครับ
ขอเป็นพระแท้ คือหมายถึงว่าเป็นพระที่มีพลัง มีพุทธคุณรับหมดละแต่ถ้าไม่มีพุทธคุณก็ไม่รับนะครับ
ครับผม ครับ ค่าส่งองค์เท่าไหร่ครับอาจารย์
600 บาทเหมือนเดิม600 บาทก็ไม่ใช่ว่าจะมีเหลือนะครับ
ครับ
เพราะว่ามัน ค่ากรรมการค่า คนช่วย
ครับ
ค่าสถานที่
ครับ
ค่าอาหาร
ครับ
แล้วก็ค่ากรรมการส่วนกลาง โอ้ แล้วก็ค่าไปเซอร์
ครับผม
มันใช้จ่ายเยอะครับมันจะเหลือ กับไม่เหลือนี่สูสีกัน
ครับ
เพราะว่ามันต้องจ่ายหมดอ่ะ
ครับผม
ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ก็ติดต่อสอบถามแล้วทางช่องก็จะนำเสนอทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ สามารถดูภาพนิ่งได้ที่ Facebook สุรพลเพชรหัสนโยธินนะครับ
อ้าวทุกวันนี้ผมก็ ลงให้ดูวันละองค์สององค์เนี่ย
เข้าไปดูได้นะครับ
เอาไปดูได้
และก็สนใจก็ไปทักทายเอาในเฟซเอาเองนะครับ ไม่ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ